สวัสดีครับ ผม นะผู้ช่วย นายแสงนินเป้า ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งม่วงเจ็ดต้น บ้านห้วยไม้กาครับ
ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ของบ้านห้วยในกา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลม่วงเจ็ดต้น เกิดจากการ ที่ใช้ที่สาธารณะให้เกิดประโยชน์ โดยการนำของผู้นำชุมชน และการร่วมมือของ ประชาชนในหมู่บ้าน ในการช่วยกันปลูกต้นไม้ ไม้ผล ในพื้นที่สาธารณะ ในหมู่บ้าน เพื่อใช้บริโภคร่วมกัน โดย การช่วยกันดูแลรักษาและช่วยกันใช้ภายในชุมชน